สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้น้องทำชวนเที่ยว พามาเที่ยวอยู่ที่สวนนงนุชพัทยา1ใน 10สวนสวยที่สุดในโลก ข้างในนะครับจะตกแต่งด้วยต้นไม้นานาพันธุ์จากทั่วโลก และมีการปลูกสร้างของสวยๆให้เราได้ชมกันแบบจุใจ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 1,500 ไร่ เดินแบบว่า 1 วันก็ยังไม่ทั่ว และน้องทำชวนเที่ยวจะพาแนะนำจุดสวยๆที่ห้ามพลาด ให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปกับน้องทำเลยครับ โดยมาที่เช็คอินกันที่จุดแรก มาพบกับสวนตะบองเพชร ที่มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ จัดเป็นสวนให้ได้รับชมความสวยงาม กับอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่น่าถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะครับ โดยเส้นทางนะครับก็ผ่านประตูเข้ามาสวนนงนุชนะครับ ก็จะเจอกับสวนตะบองเพชรกันเลยครับ
นี่เหรอตะบองเพชร ว้าว สวยจังเลย
โดยจุดไฮไลท์โซนสวนตะบองเพชร ก็จะเป็นการจัดสวนแบบมินิหรือเนสเซอรี่ ให้ดูมีเรื่องราว ดูมีชีวิต ดูเป็นมิติสีสันไปด้วยนะครับ
เยี่ยมเลย เอากลับบ้านครับแม่
โดยมาเช็คอินกันที่จุดที่ 2 มาพบกับสวนผีเสื้อ ซึ่งจะประดับตกแต่งสวนให้มีรูปร่างเป็นปีกผีเสื้อครับ จัดเป็นที่ที่มีสีสันสวยงามมากกว่าเพื่อนเลย เพราะวางรูปแบบให้คล้ายคลึงกับของปีกของผีเสื้อเลยนะครับ จึงต้องมีลวดลายสีสันงดงาม และดูสบายตาครับ โดยโซนนี้ก็จะเป็นที่สำหรับน้องๆหนูๆด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับน้องๆกันด้วยนะครับผม มองไปข้างหลังก็จะมี background ที่สวยนะครับ เป็นดอกไม้ทุ่งดอกไม้ ให้เราได้เก็บภาพถ่ายกันไว้ด้วยครับ
อุ้ยรถแรงอ่ะ ทำเสียงบึ้นบึ้นนะ บึ้น บึ้นนะ
เราก็ถึงจุด center ของสวนนงนุชกันแล้ว ได้พบวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก แต่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมจุดชมวิวที่สวยที่สุดของสวนนงนุช มาตามทางกันเลยครับ
ไป
คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วิหารสีทอง เราจะไปนมัสการหลวงพ่อสุขใจกันครับ
ค่อยๆขึ้นนะลูก ลื่นหน่อยนะข้างบน
กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามเย้
เสร็จจากการไหว้พระก็มารับจุดชมวิวสวยๆกันแบบ 360 องศากันได้เลยครับ
โอ้ยมีคนหิวนม ชี้หน่อย ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ แต่ตัวใหญ่ไหมน้องทำ
คนจะกินนม ไอ้หย่อย
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อุ้ยจับลมไง ปิดปิดปิด
และนี่ก็คือจุดชมวิวที่สวยที่สุดของสวนนงนุชที่สามารถมองเห็นส่วนต่างๆได้อยู่ในองศาที่ชัดแจ๋วเลยนะครับและมีลมพัดเย็นๆสบายคอยกล่อมอารมณ์ให้รู้สึกดีขึ้นครับ ว้าว และเราก็ถึงหุบเขาไดโนเสาร์แล้วที่นี่ก็จะมีไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายให้เราได้ชมกันครับ โดยหุบเขาไดโนเสาร์ที่นี่นะครับจะเป็นแหล่งรวมไดโนเสาร์หลายๆสายพันธุ์โดยมีขนาดและสีผิวให้มีความสมจริงเหมือนได้เจอไดโนเสาร์ของจริงกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ น้องทำชวนเที่ยวก็แนะนำส่วนหนึ่งของสวนนงนุชกับจุดสวยๆให้ได้รับชมนะครับโดยเฉพาะได้ไปกราบพระหลวงพ่อสุขใจและที่ศาลาหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อเจริญก็สุขใจแล้วนะครับผมและมีความสนุกตรงโซนไดโนเสาร์นะครับได้เห็นความสวยงามและหลายพื้นที่นะครับก็เชิญชวนกับคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวสวนนงนุชนะครับที่น่าเที่ยวของจังหวัดชลบุรีครับผมหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ